คนอื่นเขาแบบเหยียดหยามเราว่า มึงไม่ดังหรอกฮิปฮอปมันกินโลกไปแล้วฮิปฮอปมันแบบครองโลกไปแล้วอะพี่
อ่ะใช้คำ
แบบเหมือนนะพวกผมหมดกำลังใจไปหมดแล้วอะพี่หมด passion แม่ง
อื
อ๋อ
หมดแล้วอะ
ม
เราโดนตราหน้าอยู่ว่ามึงไม่มีทางทำได้หรอกเพราะว่าตอนนี้กระแสมันเป็นอย่างนี้
คือพี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะทุกคนมีความใฝ่ฝัน
ครับ
หนูควรที่จะกล้าฝันแบบนั้นอ่ะเป็นได้เป็นไม่ได้หนูก็ ช่างมันคือตอนเด็กๆอ่ะพี่เคยโดนเพื่อนบอกว่า พี่เคยแบบอุ้ยเมื่อวานหล่อนได้ดูนี้ป้าพี่คนนั้นมารถโรงเรียนน่ะน่ารักมากแล้วฉันก็พูดเล่นๆว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับมาที่โรงเรียนเก่าในฐานะรายการรถโรงเรียนเพราะฉันเป็นดาราคือตอนนั้นเราเป็น
อืม อ่า
feel พูดเล่น
อ่า
แต่พอมีเพื่อนคนนึงหันมาพูดว่า ไม่มีทางอ่ะอีดอกมึงเป็นกระเทยมึงเป็นดาราไม่ได้หรอกค่ะจะแต่ตอนนั้นอ่ะใจเราแบบ กูเฮี้ยขนาดนั้นเลยหรอ
เออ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 
ก็จริงแล้วพี่จำคำนี้ฝังใจจนพี่ลืมมันไปจริงๆสาบานว่าลืมมันไปจนวันหนึ่งเราแบบกลับไปเจอหน้ามันอีกในฐานะที่เราแบบเป็นเฉลิมศรีแล้วอะ
อืม อ่าดังแล้ว
เออมันก็ทำว่าแม้เดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลยอะแค่คำนั้นน่ะกูจำได้เลยว่าอ่ะมึงไม่ใช่หรอที่พูดบอกว่า
หน้าอย่างมึงไม่มีทางดังหรอก
เออหน้ามึงไม่มีทางดังหรอกอีดอกเพอเจอร์จะเป็นดารา
อ่า
แล้ววันนี้มันเป็นแล้วอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นอะวันนี้หนูไม่ต้องไปเถียงใครเลย
อ่า
เข้าใจปะหนูตั้งใจทำในสิ่งที่หนูอยากจะทำอะ
อืมอืมอืม อ่า
วันหนึ่งคำตอบอะว่าเป็นได้ไม่ได้อะมันอยู่ที่อนาคตว่าหนูตั้งใจมากหรือน้อยเท่าไหร่
อืม ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้เรากำลังทำเพลงสวนกระแสของทุกอย่างอยู่พี่สำหรับพี่นะตอนพี่เด็กๆพี่ก็ชอบฮิปฮอปเว้ย ซึ่งฮิปฮอปตอนพี่เด็กๆแม่งไม่มีใครเข้าใจเออไม่มีใครฟังผมก็เป็นเหมือนกันตอนนั้นอ่ะคือเพื่อนผมแม่งยุคกูนี่คือโตมากับไลทาลินเลโทสเปกทุกอย่างเป็น
ไม่มีใครฟัง
emo ทุกอย่างคือ Brit rock ร็อกอังกฤษคือเฟี้ยวแนว
อืม
grunge เพื่อนกูทุกคนแม่งเป็นสาวกเคิร์ตโคเบนชอบเนวาน่าทุกคนแม่งฟังอย่างมากไอ้เฮีย Maroon 5นี่แม่งอย่างมาตอนสมัยนั้นเอเคเดอะมูสกูนี่ใส่รองเท้าบูทขึ้นมาถึงแข้งไอ้เฮียกูใส่รองเท้าไนกี้
อืม
Dunk High ทุกคนแม่งแซวแล้วไอ้เฮียมึงแม่งใส่รองเท้าเฮียอะไรรักรองเท้าคือเด็กฮิปฮอปมันจะรักรองเท้าพี่
อ๋อใช่แต่ตอนนั้นน่ะพี่พอบโดนบูลลี่นะ
ใช่
การใส่กางเกงแบบดิกกี้ต่ำแล้วแบบเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่กูนี่ skinhead เบอร์ศูนย์ไปโรงเรียน skinhead เบอร์ศูนย์ดึงถุงเท้าโรงเรียนผมสีกางเกงสีกากีไอ้ที่ใส่กางเกงยาวคลุมเข่า
ใส่อ่ะเราต้องใส่โหลดฉันใส่
ใช่แล้วผมดึงถุงเท้าอ่ะพอดีกับกางเกงไอ้แบบเม็กซิกันยัดแค่นันยางกูไม่ใส่กูใส่เบเกอร์เพราะคู่มันบวมๆเดินโรงเรียนเพื่อนแม่งแซว
เออ เออ
yo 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 คุยอะไรสัตว์ yo yo อะไรเงี้ยตอนนั้นอ่ะพี่โดนมาเว้ยแล้วพอปัจจุบันอ่ะฮิปฮอปแม่งเกิดขึ้นอ่ะฮิปฮอปแม่งกลับมาบูมอ่ะสิ่งที่พี่ตลกคือไอ้พวกที่มึงด่าๆกูไว้ในสมัยนั้นอ่ะไอ้คุยทุกวันนี้มึงก็โย่กับกูเหมือนกันนี่หว่า
อืม
เออตอนนั้นมึงมาโย่เฮียอะไรปัจจุบันนะกูอยู่ในกระแสหลักแล้วมึงคุยอะไรเพราะฉะนั้นน่ะในมุมพี่นะในยุคพี่อ่ะบอดี้สแลมดังทุกวันนี้บอดี้สแลมแม่งก็ดังเว้ยแค่แม่งไม่ได้อยู่ในกระแสหลักแบบที่เราเจอเท่านั้นเอง พี่รู้สึกว่า คำว่าล็อกหรือแนวเพลงหาอะไรก็ตามที่แม่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันไม่มีวันตาย
ทุกอย่างไม่มีวันตาย
ใช่ทุกอย่างไม่มีวันตาย
ในฐานะที่พี่เรียนแฟชั่นอะทุกอย่างไม่มีวันตาย
เออ ใช่ มันมีกลุ่มของมัน มันมีที่ทางของมันทุกอย่างมันมี และถ้าเราชอบแล้วเราให้เวลากับมันมากพอ ยังไงมันก็ดีจริงๆ เป็นตัวเองเว้ย ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อการเป็นตัวเองเว้ย ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เรารัก ยังไงสิ่งที่เรารักอ่ะแม่งตอบแทนเราแน่นอน
โอ้ผมเข้าใจลึกซึ้งเลยพี่ แทบร้องไห้
<laughs> โอเคนะ เพราะฉะนั้นตะกับเพื่อนอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนแม่งบูลลี่เราบอกว่าเออเนี่ยมึงแม่งทำยังไงก็ไม่ดังหรอก มึงชี้หน้าแม่งเลย แล้วมึงทำควยอะไรหรือยัง ที่มึงคิดว่ากูอะทำไม่ดัง แล้วมึงทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่กูทำอะ กูอะจะได้รู้ว่ากูจะดังหรือไม่ดัง แต่มึงอะไม่มีทางรู้เหี้ยอะไรเลย เพราะมึงกำลังทำแบบนี้อยู่
แต่ถ้ามองในการตลาดแบบ YouTube แบบพี่อะ
ครับ
อะไรที่มันเยอะมากๆอะมันจะเหมือนกันไปหมด
ถูกต้อง
แต่ถ้าเวลาที่เราไม่เหมือนใครอะนั่นแหละเราจะเด่นที่สุด
ถูกต้อง มึงอยากทำอะไรมึงทำเลย ยิ่งเรียนอยู่แค่ม.5 นี่แม่งยังเด็กเล็กนัก ยังดำเนินทางไปได้อีกไกลมาก อยากทำอะไรทำ เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่ามาเริ่มทำตอนแบบวันหนึ่งเข้ามหาลัยแล้วอะไรเงี้ยมันจะยิ่งยากขึ้นเพราะว่าเวลามันจะน้อยลงแต่ตอนนี้เวลามีมึงกับเพื่อนเอาเลยเต็มที่
ยุคนี้มึงต้องฮิปฮอปนะยุคนี้มึงต้องร็อกนะแม่งไม่ใช่มึงจะทำควยก็ได้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผม
แต่เพราะอย่างน้อยดนตรีแม่งก็คือดนตรีอ่ะคือสิ่งที่เราต้องการให้คนฟังจะชอบในสิ่งที่เราชอบ
ใช่ ใช่ ใช่เย็ดแม่ไปประท้วงเลยเย็ดแม่ไป
อยากให้คนฟังมีความสุขแค่นั้นแหละพี่
ตีมาไอ้สัส ฟังมันเขิมจังเลยโอเคดีโอเคนะได้อะไรนะตะ
ครับพี่
ฟังนะตะวันนี้เราคุยกันวันที่ตะกำลังพยายามทำวงวันหนึ่งตะทำเพลงสัญญากับพี่นะถ้ารายการนี้แม่งยังอยู่ตอนที่กู
ได้ผม ถ้ารายการพี่อยู่ผมจะไม่ลืมพี่เด็ดขาดเลยพี่
มึงโทร
อืม
พี่สองคนผมไม่ลืมพี่เลย
มาเปิดเพลงให้ฟังนะ นะพี่มิกเดี๋ยวรอฟังเพลงน้องนะตะทำเพลงออกมาเดี๋ยวกูจะฟัง
อ่าได้
กูอยากฟังเพลงของตะมากชื่อวงตะชื่อวงอะไรตะตอนยอน
ได้พี่ ได้ ไม่ใช่พี่
ชื่อวงว่าอะไร
Equality พี่
Equality ความเท่าเทียม
ใช่ใช่ครับความเท่าเทียมทางสังคมพี่
เออเพื่อสังคม อืม
โอเคผมจะรอตะ Equality โอเคนะตะ
ได้ครับพี่ครับ
ครับผมโอเคให้สายอื่นคุยกันบ้างนี่มึงคุยกับกูมาจะชั่วโมงละโอเคครับผมสวัสดีฮะตะ
โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนชาวบ้านเขา ว่ายล่ะกดเถอะ ทำ subscribe อะปุ่มแดงๆข้างล่างอะกดดิ แล้วกดกระดิ่งด้วย เออ จริงกดแล้วมันจะแจ้งเตือน จริงๆนะ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนแล้วถ้าเกิดมันไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ เออกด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 